วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ multitool อีกแล้วของ Mossy Oak สิบสองในหนึ่ง Multi Tool Pocket Knife with Pouch รหัส เอ็ม โอ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอ เราใช้ multitool ตัวเทพๆราคาสูงๆ แล้วก็น้ำหนักมันก็เยอะ บางทีเราก็อยากจะมีเล็กๆเบาๆ ไว้ติดกระเป๋าเบาๆ ง่ายๆ ตัวนี้ครับ Mossy Oak สิบสองในหนึ่ง จอมโจรแขนเดียว ก็เหมือนเป็น multitool ธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามีแขนเดียว ตัดมาแค่ครึ่งเดียวไม่เอาคีม มีคนนิยมเยอะนะครับ แม้แต่ของแบรนด์ดังๆ ที่หัวคีมเขาหักที่เขาเสียแล้วเนี่ยเขาไปโม ทำเป็นแขนเดียวขายกันได้ราคาเหมือนกันมีคนเล่นเยอะเหมือนกัน แต่ตัวนี้มาแบบนี้จากโรงงาน greatstar เลย เดี๋ยวผมขึ้นภาพเป็นกราฟิกชัดๆ ให้ดูอีกทีว่าเขามีอะไรบ้าง เพียงพอต่อการใช้งานแหละ มีซองพกมาด้วย ซองพกเป็นไนลอนชีทธรรมดาแบบนี้ แล้วก็มี neoprene นิ่มๆข้างใน ออกแบบมาพอดีละ ข้างหลังมีร้อยเข็มขัดได้ ไม่ได้หรูหราอะไรมากหรอก ราคาไม่แพงนะตัวนี้ประมาณ สามร้อย บาท บางทีมีโปรมีอะไรไม่ถึง สามร้อย ก็มี อุปกรณ์หลักเขาก็คือเป็น pocket knife ก็จะมีมีดใบนี้คมเรียบ เป็นเนื้อสแตนเลสดิบๆ ไม่ได้ทำ finish อะไรมามากมาย เดี๋ยวลองดูความคมของใบมีดกันก่อน ประมาณนี้ครับ พอได้อยู่นะ ไม่ได้ถึงกับเฉียบขาดอะไรขนาดนั้น ก็นับว่าเกินพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้ว ดูความยาวของช่วงคมมีดเนี่ยประมาณ เจ็ด เซนนะ เจ็ดสิบ มม มี hole opener แล้วก็มี liner lock จับถนัดพอสมควรนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจะมีคลิปมาด้วยไง มันจะมารองรับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น thumb rest ก็ยังใช้ได้ถนัดอยู่นะ ใช้งานทั่วไปได้ดีเลย มี liner lock ปิดมือเดียวก็ได้แต่จะเปิด one hand เนี่ยจะไม่ค่อยสะดวกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาเป็น one hand operate ทีเดียวนะครับ ก็คือเป็นมีดที่ไม่ได้เชิงยุทธวิธีอะไรใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่า ต่อมาอีกใบหนึ่งที่เป็นใบหลักของเขาก็คือใบกรรไกรต้องดันให้สุดก่อนนะเนี่ยแล้วถึงจะสปริงถึงจะเด้งแกลกขึ้นมาแบบนี้ สปริงค่อนข้างแข็งสำหรับคนที่ชอบแข็งๆอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัดได้สบายมาก สอง สี่ ชั้นอ่ะ แปดชั้นอ่ะแปดชั้นนะกระดาษธรรมดาเนี่ยโอ้โหง่ายมากเลยครับ แปดชั้นยังง่ายเอาลองสิบหกชั้นตอนนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้สิบหกชั้น ก็เข้าครับสบายเลยกรรไกรถือว่าคมดี ทีนี้ตัดหนาๆผ่านแล้วลองตัดพลาสติกที่เป็นเยื่อๆบางๆ ที่เขาว่ากันว่ากรรไกรไม่ดีตัดไม่ค่อยเข้าก็ตัดเข้าง่ายๆครับ ไม่ได้ติดขัดอะไร บางก็เข้าหนาก็เข้า แล้วก็ใหญ่ดีด้วย แต่ไอ้ตรง thumb rest เนี่ยมันเล็กไปหน่อย มันจะเวลากดตัดของหนาๆอย่างที่ไปเจอผ้าหนาๆเนี่ยอาจจะเจ็บนิ้วซะหน่อยนะ แต่ว่าเราก็คงไม่ได้ตัดอะไรหนาขนาดนั้นบ่อยๆเนาะ เวลาเก็บไม่ต้องกางไม่ต้องอะไรเลยนะ เก็บดื้อๆตามสภาพของกรรไกรปกติทั่วไปแบบนี้เลย อีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ไม่มีอะไรมากเป็นไขควง ฝั่งด้านไขควงเนี่ยไม่มีล็อก แล้วก็ใช้ไขควงได้สองด้าน เขาให้บิดคิดมาเป็นแบบสองหัว พี เอส หนึ่ง กับ สามทับสิบหก ถ้าเทียบเป็นมิลให้ ห้า มิลครับ ห้า มม แล้วก็ฟิลิปเบอร์หนึ่ง ก็ใช้ได้ทั่วๆไปนี่แหละ มีลูกปืนเป็นตัวล็อกกับเบ้า เบ้าก็จะเป็น หกจุดสามห้า มม ไซส์มาตรฐานใช้กับดอกไขควง หกจุดสามห้า มม ได้ทั่วๆไป ถ้าเรามีบิดคิด หกจุดสามห้า อยู่แล้วใช้ได้หมดเลย อ่า ก็จบไปนะครับ เวลาเก็บก็เก็บได้เลย เขาทำมาเป็นแข็งๆนิดนึง แต่ว่าเปิดง่าย แต่ทางอีกฝั่งนึงเนี่ยครับ ก็จะมีใบอุปกรณ์อยู่ สี่ ใบ ใบแรกเปิดกระป๋องจะมีคมนิดได้เปิดกระป๋องทั่วๆไปได้ แล้วก็มีเป็นร่อง V ซึ่งคมน้อยหน่อย คมไม่เยอะเท่าไหร่ใช้ปอกใช้ควันสายไฟควันลวดอะไรพวกนี้พอได้นะครับ เป็นร่องตัว U แล้วก็กระเถิบมาเป็นใบเปิดขวดพร้อมกับไขควงปากแบน ตัวนี้ก็จะเล็กกว่าเมื่อกี้นี้เนาะ ก็เหลือ สาม มิลก็เล็กลงมาแล้ว แล้วก็ถัดมาอีกใบหนึ่งเป็นไขควงแบนใหญ่ ตัวนี้นอกจากเป็นไขควงแล้วยังเป็น pry bar สำหรับใช้งัดใช้แงะใช้เป็นลิ่มอะไรพวกนี้ได้นะ หกจุดห้า มม เขาทำมาเป็นทรงลิ่มดีเลย แข็งแรงเลย แล้วก็อีกใบหนึ่งรู้จักกันดีแล้ว เราพูดกันทุกครั้งเลย เป็นใบที่หลายท่านเข้ามาเล่น multitool เข้ามาศึกษาเรื่องชีวิตกลางแจ้งใหม่ๆเนี่ยจะไม่ทราบว่ามันมีไว้ทำไมใบ R A W L R เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า reamer หรือเหล็กคว้านนั่นเอง เจาะไปแล้วก็บิดคว้าน ผมมีพูดถึงทุกคลิปเลย ใช้คว้านใช้เจาะใช้อะไรได้ใช้ขูดก็ได้นะครับ ใบมันมีคมหน่อยๆ ต้องการขูดผิวอะไรออกเนี่ยใช้ได้ หรือว่าใช้ได้ใช้เชือกร้อยลงไปในรูนี้แล้วก็เย็บหนัง เย็บกระสอบ เย็บผ้าใบ เย็บรองเท้า เย็บกระเป๋าอะไรที่มันขาดอยู่ในภาคสนามเนี่ยใช้ได้ แล้วก็ทางฝั่งนี้จะมีกลไกที่เรียกว่า back lock พอเราเปิดมาเขาจะล็อกอยู่แบบนี้ เรากดตัวนี้ ตัวนี้ก็จะอ้าออกมา ง่ายๆครับ เป็นกลไกง่ายๆเลย นิยมมากระบบเนี้ย แล้วก็ใช้ได้ทั้งสี่ใบร่วมกันเนี่ย ใบไหนเปิดมาก็ล็อก หรือเปิดมาทั้งสี่ใบมันก็ล็อกหมดสี่ใบเลยเนี่ย ตอนนี้ล็อกหมดเขาใช้ล็อกชุดเดียวกันเนี่ยครับ ปิดก็ยกตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ปิดได้พร้อมกัน อ่ะ ก็มีเท่านี้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นสเกลไม้บรรทัด ทางด้านนี้ประมาณ แปด เซน ทางฝั่งนี้ประมาณ สาม นิ้วกว่าๆ เป็นสเกลที่คัดล่องลงไปในเนื้อสแตนเลสเลย งานเป็น stainless steel ทั้งตัวสบายใจได้ มีเฉพาะปลายบิดคิดเนี่ยที่เป็นเหล็กนะ นอกนั้นเป็นสแตนเลสหมดเลย หมุดย้ำอะไรในสแตนเลส แล้วตรงยี่ห้อ Mossy Oak นี่ก็ใช้ยิงเลเซอร์มาไม่ได้ใช้เป็นสกรีนนะครับบางท่านจะอาจจะดูเหมือนสกรีนแต่ว่าเลเซอร์สมัยใหม่เนี่ยที่ผมเคยรีวิวเครื่องยิงเลเซอร์ไปแล้วเนี่ยก็จะยิงแบบเหมือนกับคล้ายๆสกรีนลายคมมาก คลิปเหน็บย้ายฝั่งได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อย้ายได้ย้ายจากตรงนี้มาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ถ้าไม่ถนัดนะเพราะว่าเขาจะมีร่องตรงนี้มาลงตรงนี้ได้ถ้าจะย้ายย้ายได้แต่ก็ต้องมีเครื่องมือประแจดอก T-Star ความแข็งกำลังดีไม่อ่อนไม่แข็งเกินไปใช้ได้เลยพกกับซองหรือว่าถ้าขี้เกียจพกซองก็ไปอย่างนี้ได้เลยหรือจะคล้อง carabiner คล้องเชือกอะไรก็แล้วแต่เรากระทัดรัดพกพาสะดวกน้ำหนักเนี่ยเขาบอกไว้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมตามสเปคเดี๋ยวเราชั่งชั่งให้ดูพร้อมๆกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสามกรัมก็ประมาณนั้นครับเอาซองไปด้วยแล้วกันไหนๆก็พกไปแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกกรัมขนาดเมื่อกางใบมีดออกมาสุดเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมมเดี๋ยวเราวัดดู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจริงหรือเปล่า อ่าก็ได้นะครับตามนั้นประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เวลาพับแล้วเขาบอกว่าหนึ่งร้อยสองมม ก็ได้ตามนั้นความกว้างเขาบอกว่าสิบหกมมด้านเนี้ยเขาบอกว่าสิบหกมมก็ประมาณนี้สิบหกมมแต่ว่าด้านที่หนานี่ก็คือประมาณยี่สิบสามมมเขาน่าจะวัดรวมคลิปไปด้วยนะเพราะรวมคลิปแล้วเนี่ยคือยี่สิบสามมมพอดีเลยรวมความหนาของช่วงคลิปไปแล้วถ้าไม่รวมคลิปเนี่ยไม่ถึงนะฮะแค่ไม่ถึงยี่สิบมมด้วยซ้ำไปประมาณสิบแปด สิบเก้าเอง ก็ถือว่าน่าใช้พกง่ายแล้วก็ไม่ต้องแบกอะไรต่ออะไรไปเยอะถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้คีมหรือว่าถ้าคิดว่าเรามีคีมพวกนี้อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วก็ตัดเรื่องคีมไปไม่ต้องไปแบกคีมไปอีกตัวหนึ่งใช้แค่นี้ใช้พร้อมกันได้ด้วยยังใช้ ไขควงได้ใช้คีมได้จับไขพร้อมกันได้อยู่หรือว่าใช้ไขควงตัวใหญ่นี่ตัวนี้ก็ได้ตัวเมนเขาเนี่ย มีประโยชน์ดีมากเหมือนกันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานประจำวัน ติดกระเป๋าไว้เฉยๆ พกพาแก้ขัดพออุ่นใจพอมีอะไรถ่วงๆกระเป๋าไว้หน่อยในราคาประมาณสามร้อยบาทเนี่ยถือว่าก็ใช้ได้อยู่งานก็ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้แย่อะไรเลยตามที่มันควรจะดี <laughs> ก็ ว่ากันตรงๆนะครับ liner lock อะไรก็แข็งแรงดี back lock นี่ไม่ต้องห่วงครับการใช้งานมือเดียว one hand operate พอทำได้อยู่ไม่ได้ลำบากอะไรมากตัวไหนได้มาแล้วรู้สึกว่ามันติดตรงหมุดเนี่ยนะฮะหมุดที่ล็อกไอตัว back lock อยู่เนี่ยอาจจะต้องคลาย pivot ตัวนี้นิดหนึ่งนิดเดียวเองประมาณครึ่งเกลียวใช้ T-Star เบอร์สิบห้าดันได้นะครับแต่อาจจะสะดุดตรงนี้นิดเดียวนะครับถ้าใช้มือขวาดันเนี่ยเพราะว่าจังหวะที่มือขวาเราดันไปเนี่ยก็จะดันใบมีดให้มา สะดุดตรงตรงนี้นิดหนึ่งคลายตรงนี้นิดเดียวก็ขึ้นได้ละหรือว่าถ้าใช้มือซ้ายก็ง่ายนะครับเปิดปิดง่ายเลยพอใช้ใช้ไปแล้วมันก็จะ ลื่นจะคล่อง ถ้ามันฝืดไปหน่อยเนี่ยอาจจะคลาย ตัวนี้นิดเดียวประมาณสักไม่ถึงครึ่งเกลียวอ่ะหรือถ้ามันแน่นมากก็อาจจะต้องใช้ solvent หรือว่าไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์หยอดเข้าไปนิดนึงก็อาจจะมีล็อก tight มือเดียวได้นะมือซ้ายได้ไหม มือซ้ายก็ยิ่งสบายใหญ่เลย ทำไมจะต้องซีเรียสกับมัน เพราะว่าบางโอกาสเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้มือเดียว อีกมือหนึ่งเราจะต้องล็อกต้องจับต้องเหนียวต้องดึงต้องอะไรไว้ก็ตาม มือเดียวใช้ได้เนี่ยมีประโยชน์มากกว่า หรือว่าถ้าจะเปิดกรรไกรมือเดียวก็ถ้าเป็นมือขวาก็ดันตัวนี้ใช้นิ้วกลางดันขึ้นมา ก็เปิดขึ้นมาได้เหมือนกันอย่างตอนปิดนี่ไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่าเราจบสถานการณ์ไปแล้วไงเราอาจจะมือเดียวหรือสองมือก็ได้ ปิดมา หรือว่าถ้าเป็นมือซ้ายมือเดียว เปิดกรรไกร ก็เปิดขึ้นมาได้แบบนี้ ต้องการปิดก็มือเดียวได้แบบนี้เหมือนกัน ก็คือสรุปว่าถ้าเราฝึกกับรูปแบบของ shape form ตัวนี้ให้มันถนัดแล้ว มันก็ control ได้ไม่ยากนะครับ หรือแม้แต่เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในใบพวกนี้แล้วก็มือเดียวได้เหมือนกันถ้าเป็นต้องใช้เหล็กแหลมด่วนๆแล้วก็เปิดขึ้นมามือเดียวได้แบบนี้มันปลดล็อกตบลงไป ต้องการเปิดมือเดียวก็ตรงนี้ครับ เขี่ยขึ้นมา ปรับตัวให้เข้ากับอุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์เขาไม่ปรับตัวให้เข้ากับเราครับ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับอุปกรณ์ แต่ถ้า มันปรับแล้วไม่เข้าก็อาจจะต้องปรับแต่งอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอามาแนะนำกันครับ อุปกรณ์นี้ถ้าเราถนัดเราคุ้นเคยแล้วมันก็เหมือนกับเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ แต่อีตอนปิดนี่ระวังหน่อยนะ อวัยวะอาจจะแหว่งได้เหมือนกัน ตบเข้ามาเนี่ยดีๆหน่อย ขอบคุณ greatstar ขอบคุณ Mossy Oak ส่งของน่าใช้มาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนจะเหมาะสมกับแต่ละท่านยังไงก็พิจารณากันดูตามความเหมาะสม ไม่มีอะไรที่เหมาะสมกับทุกคนในโลก คุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ